ก้าวเท้าเป็นจังหวะนะคะเราเร่งเร้าในการเรียนเราเร่งเร้าในการเรียนหมายมือค่ะรับรู้ว่าครูเรียนรับรู้ว่าครูเรียนเร่งการเรียนให้กับเราเร่งการเรียนให้กับเรา จงรีบเร่งศึกษาจงรีบเร่งศึกษารู้ตำราอย่าโฉดเฉารู้ตำราอย่าโฉดเฉาอะไรเพื่อนจุดสงบลุกที่มีสาระและอะไรคะ โทษนะคะคุณสมชายเชิญมาทำไม นะคะ ทีจะเปลี่ยนกิจกรรมใหม่ตลอดเวลาแตงโมลูกขวา แตงโมลูกขวามาทางซ้าย ย้ายไปข้างหน้า แล้วผ่าเป็นสอง กองออกมา นะคะเป็นภาพอย่างนี้นะคะแตงโมย้ายแตงโมไปย้ายแตงโมมานี่เป็นภาพของจอโรเบิร์ตพาเวอร์ด้วยนะคะว่าตามนะคะย้ายแตงโมไปย้ายแตงโมไปย้ายแตงโมมาย้ายแตงโมมาถ้าไม่ใช้ เต็มใจยิ่ง เต็มใจยิ่งทางไว้พี่สมชายจะถ่ายรูปนะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยพูดสิพวกเราเป็นชาวสโล เดินเข้าเดินออก
เดินเข้าเดินออก
แอบรับโทรศัพท์
แอบรับโทรศัพท์
หากอาจารย์จับได้
หากอาจารย์จับได้
เต้นแจ๊ะหน้าห้อง
เต้นแจ๊ะหน้าห้อง
แพนเค้กลองก่อนไหมคะ คิดว่าอาจารย์ได้ข้อมูลมาหรืออาจารย์มั่วนิ่ม
ได้ข้อมูล
อยากเช็คว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องไหมต้องถามที่สำคัญชีพ
มืออาชีพ
เราต้องเป็น professional ให้ได้นะคะโยนนิ้วมา2นิ้วนักบริการที่ดี
นักบริการที่ดี
ควรมี2บุคลิก
ควรมี2บุคลิก
หน้าไหวหลังหลอก น่าใช่นะอาจารย์ ควรมี2บุคลิก
ควรมี2บุคลิก
บุคลิกแบบ U
บุคลิกแบบ U
และบุคลิกแบบ O
และบุคลิกแบบ O
นะคะมีแบบอะไรคะ
U
และ
O
U ย่อมาจาก under นั้น แปลกเป็นเฉพาะช่วงแรก
เป็นเฉพาะช่วงแรก
ต่อไป ตามนะคะอันดับ4คือจงรักภักดี
จงรักภักดี
ถ้าเขาพึงพอใจแต่อาจจะไปซื้อที่อื่นก็ได้ถ้าเขาประทับใจก็ยังอาจไปซื้อเจ้าอื่นได้ชื่นชมยินดีแต่ถึงเวลาที่อื่นมีโปรโมชั่น นี่คือคนชรา เพื่อนจ๋า เราล้อเล่น ความจริงนั้น เราอยากบอกว่า เพื่อนจ๋า น่ารักอ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนหน้าตาเป็นยังไงจ๊ะ นิดนึง นิดนึง ใช้ได้เลยนะคะต่างคนต่างคิดเองค่ะฝึก IQ พี่คิดว่านักบริการที่ดีควรมีคุณสมบัติ 5 ข้ออะไรบ้าง 1 นาทีพี่เล่าเจ้าฟังเชิญค่ะปล่อยมือค่ะ แต่ละผู้คุยกันค่ะ นักบริการที่ดีต้องเป็นคนยังไงคะ บาส น้องจำไม่ได้นะน้องจำไม่ได้
การขาย
ขอฟังเสียงดนตรีชนิดนั้นหน่อยค่ะเร็ว มีดนตรีเป็นสื่อสำคัญ มีดนตรีเป็นสื่อสำคัญความรักเรา ความรักเรามองหน้าเพื่อนนะและจับมือเพื่อนสองมือชูขึ้นนั้นคงมันนั้นคงมันถ้าร้องแบบต่อเนื่องดูอาจารย์ก่อนนะความรักเรานั้นคงมัน
ความรักเรานั้นคงมัน
โอบไหล่เพื่อนไว้ค่ะถ้าไม่ถึงก็เข้าได้ เรารักกันแล้วก็มีเลโด
เรารักกันแล้วก็มีเลโด
เรารักกันแล้วก็โดเรมี
เรารักกันแล้วก็โดเรมี
แสดงว่าทำไมคะ เรารักกันแล้วก็โดเรมี มีดนตรีเป็นสื่อสัมพันธ์มีดนตรีเป็นสื่อสัมพันธ์ ความรักเรานั้นคงมั่นความรักเรานั้นคงมั่นเรารักกันแล้วก็มีเลโดเรารักกันแล้วก็มีเลโดเป็นเพื่อนไรค่ะเพื่อนเอ้ยเพื่อนไม่น่าเชื่อเลยไม่น่าเชื่อเลยอยู่ๆกูก็มาคู่กับมึง
จะ
อยู่ๆเราก็มาคู่กัน ดูหน้าตาของเพื่อนสิดูหน้าตาของเพื่อนสิหน้าตาเพื่อนเป็นไงจ๊ะ ไม่ได้ยินค่ะดังๆหน้าตาเพื่อนเป็นไงนะ น่ารักอ่ะสวยไหมสวยดูดีไหมดูดีน่ารักไหม น่ารัก ได้ได้นะคะจะมีเพื่อนไรค่ะ จะวัฒนาบทเขียนฟุ้งเฟื่องเพื่อเดิมแผ่นดินที่หนักค่ะที่หนักก็จะเบาไป ที่อันตรายจะขัดขวาง ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยสามัคคีกันดีมาก หยุดปากพร้อมๆกัน หารือนะคะท่อนเมื่อสักครู่นี้ที่เราไม่ได้ร้องน่ะ
งานที่พวกเราทำ เป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดเลย บริการบริการงานที่พวกเราทำ เป็นประจำเราทำไปไม่เคยคิดเลย
เยี่ยมมากกับหลังหันค่ะเร็วพื้น การขาย เวลาค่ะ โอบไหล่เพื่อนซ้ายขวา ใจไปเร็วนะจ๊ะ เพื่อนเอ้ย เดี๋ยวจะมีหนึ่งท่าน ออกไปผู้บริหาร อาจารย์ และเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน เราทักใครก่อน ใช่ไหมคะลงมาแบบนี้ตามหลักมารยาทนี่คือการทักทายต่อไปแนะนำตัวนะคะดิฉันศรีนวลสงวนไว้ กับผม และดิฉัน นะคะดิฉันศรีนวลสงวนไว้ ซ้อมไปนะซ้อมไปดิฉันศรีนวลสงวนไว้ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง
รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง
ที่วันนี้ได้เป็นโอกาส
ที่วันนี้ได้มีโอกาส
ถ้าตามอาจารย์นะคะมาแลกเปลี่ยน
มาแลกเปลี่ยน
ความรู้
ความรู้
มุมมอง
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 ประสบการณ์
ประสบการณ์
แนวคิด
แนวคิด
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ทวนใหม่นะคะตั้งแต่ทักทายเลยค่ะ1 2 3
สวัสดี
เรียนเรียน1 2 3
เรียน
ท่านผู้บริหารท่านอาจารย์
นะครับจากตัว บริษัทของเรานะครับ แล้วก็ผู้มาติดต่อกับองค์การแล้วก็หน่วย
พูดเอาพูดเอาพูดเอาแล้วไม่นำไปทำแล้วไม่นำไปทำเมื่อกี้พูดได้ไหมคะได้พูดเป็นตุเป็นตะนะคุณต้องอย่างนั้นคุณต้องอย่างนี้นะเวลาคุณรับโทรศัพท์คุณต้องอย่างนั้นคุณต้องอย่างนี้แล้วลูกค้าร้องเลย พูดเป็นตุเป็นตะ พูดเอาพูดเอานะคะอย่าดีแต่ปากฝากเอาไปด้วยช้างใช่ไหมคะถามจริงใช้อะไร สักแต่ว่ามีหัวไว้ข้าง บัวหินทับ บัวในตมยังมีวันโตอ่ะ บัวหินทับไม่รู้จะขยับยังไงเลย และไม่ใช่หินธรรมดานะคะหินอัคนีด้วยนะ เรียกบริษัทอะไรคะ กระทิงแดงน่าสนใจค่ะเพราะปัจจุบันนะคะเจ้าของกระทิงแดงถึงแม้จะเสียชีวิตไปแล้วคือคุณเฉลียวอยู่วิทยา ทราบใช่ไหมคะกระทิงแดงคือเรดบูลส่งออกที่อเมริกาและต่างประเทศรายได้สูงมากน่าสนใจเป็นไปได้ค่ะ ถ้าอาจารย์พูดน่าสนใจเป็นไปได้แปลว่าคุณตอบผิดเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องดีใจไปนะคะสามท่านที่อาจารย์พูดมาคำตอบเหมือนกันไหม เหมือนกันคือผิดทั้งสามท่าน เราก็เรียกว่าเสียงนกเสียงกานะคะ มันเป็นการแสดงค่ะ ถามจริงถามจริงคิดว่าเป็นใครคะ ที่ใหญ่ใส่แว่น อยากจะไปใส่เสื้อลายสก๊อต ปกติเป็นคนแปดริ้วหรือเปล่าคะ เห็นเวลายิ้มมีข้างละ4 ริ้ว ห้ามปล่อยมือจากเพื่อนนะคะ อาจารย์ฟังดังๆค่ะข้อหนึ่งคนคิดบวกคือคนที่ กิจกรรมไหนที่ฝึกให้เรามองโลกแง่ดีคะ ดีค่ะที่จริงต้องเลิกกี่โมง 5 โมงครึ่ง หยิบสบู่ หยิบสบู่ มาถูกายา ถูซ้ายถูขวา แล้วมาถูแจ๊ จะบอก หยิบหวี หยิบหวี มาหวีเกษา หวีซ้ายหวีขวา แล้วมาหวีแจ๊ จากบางกรวยยันรังสิตเลยนะ จากสำนักงานใหญ่อะค่ะ ยันสาขารังสิตเลยนะคะ ยาวไม่ยาวเปล่ามีใดไป ไม่เหมือนน้องท่านนี้ค่ะ ระหว่างหวีนะคะ สะดุดเป็นระยะระยะ ดูไม่ทันดูกันอีกรอบนึงค่ะ1 2 3หยิบหวีมาหวีเกษาหวีซ้ายหวีขวาเดี๋ยวมาหวีแจ๊โอ้โห รอบนี้ตัดสั้นเลยนะคะ บางกรวยยันแค่พระราม7พอนะคะต่อไปค่ะแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะเท่งแจ๊ะเออ หยิบกระจก ขึ้นมาสองหน้า สองซ้ายสองขวา แล้วมา สองแจ๊ะ โทษนะคะพี่คะเห็นหน้าเพื่อนไหมคะตอนดูอะ หรือจะเครียดๆยังไงไม่รู้ แต่ยังไงก็ไม่เท่าเพื่อนคนนี้ค่ะผู้ชายคนนี้ร้ายมากค่ะ หยิบกระจกขึ้นมาสองหน้าสองซ้ายสองขวาแล้วมาสองแจ๊ ยังไม่ได้มีรู้ตัวเลยนะ